ช่วงนี้เนี่ยมันสูงสุดประมาณเท่าไหร่
สูงสุดอย่างเมื่อคืนที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ หนึ่ง
ตรงนี้ขอบคุณเลย แต่ต้องบิดลงนิดเพราะมันเป็นนะเนี่ยแค่ บิดลงหน่อยกันนะ
เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันต่ำก็ประมาณ เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ หนึ่งจุดห้าก็โอเคละก็คือ
มันมาไม่ถึงข้างบนหรอกส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างล่าง อย่าอย่าอย่าคิดว่าจะ หวังว่าคงไม่มา
ก็ด้านบนก็ให้เห็นแค่สองสองห้าห้าสามเลยคน
โอ้โหนี่ตุลานี่
ไม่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 ถึงตัวกล้องอะหมายถึงตัวกล้องอะไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงกล้องเวลามองอะแค่ถึงกล้องอะเอาแค่นี้ ปีหกสี่นี่สามพันสองปีหกห้านี่ สามพันสี่
เราไปดูที่ไหน ปากคลองเนี่ย ใช่ที่บ้านบ้านกลางเขาบอก เวลาน้ำ
น้ำวนวนเข้ามาทางนี้ให้น้ำเข้าตรงนี้แล้วก็
สถานการณ์น้ำเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดเองยังรับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พื้นที่โดยภาพรวมทั่วไปเนี่ย โดยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอสามโคกเนี่ยซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับลำน้ำเจ้าพระยาโดยตรงนะครับแต่ถ้าเป็นลาดหลุมแก้วเนี่ยก็ต้องดูว่าน้ำจะระบายมาจากทางลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็หันออกออกมาทางไม่ว่าจะเป็นคลองข้างบนคลองสุดไหลคลองลาดค้อนนะครับซึ่งปริมาณน้ำอาจจะสูงขึ้นกรณีที่น้ำเหนือเยอะแล้วมีการปล่อยน้ำนะครับจากลาดบัวหลวงลงมารวมทั้งน้ำฝนถ้าตกนะครับซึ่งทางอำเภอลาดหลุมแก้วเนี่ยก็มีการร่วมกับทาง โครงการชลประทานนะครับแล้วก็อปทในการเสริมคันเขื่อนคันคลองต่างๆในส่วนของหนองเสือนะครับซึ่งจะรับน้ำโดยตรงจาก เขื่อนพระรามหกซึ่งไหลมาทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตรงนี้เรากังวลในส่วนของน้ำฝนมากกว่านะครับ เพราะปริมาณน้ำของเขื่อนป่าสักเนี่ยยังไม่เยอะพอ แต่เนื่องจากปริมาตรความจุของเขื่อน นะครับ ป่าสักชลสิทธิ์อยู่ไม่ถึงพัน นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าสมมติว่าร่องมรสุมมาแช่นานอาจจะทำให้น้ำเต็มเร็วนะครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในขณะนี้เนี่ยความจุของน้ำยังในเขื่อนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ากรณีที่มีฝนตกเยอะนะครับ อาจจะทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความล่าช้านิดนึง เนื่องจากว่าการที่เราจะต้องระบาย ออกไม่ว่าจะไปโซนของนครนายกปราจีนบุรี บางปะกง หรือแม้กระทั่งลงเจ้าพระยาที่เขื่อน ที่ประตูระบายน้ำเชียงรากน้อยนะครับคลองบ้านพร้าวต่างๆเนี่ยอาจจะระบายไม่ทันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังอยู่ในจุดที่เราเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ เครื่องสูบน้ำของโครงการชลประทานทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการเสริมคันคลองนะครับ ตั้งแต่หนองเสือลงมา ซึ่งเราก็ให้ทางอบจเนี่ยลงมาช่วยดูด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับนั้น ถ้าสมมุติว่าเราจะมองว่าเงื่อนไขทำให้ปทุมท่วมเนี่ยก็คงต้องมาพิจารณาเรื่อง ร่องมรสุมที่จะเข้ามานะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็มาแช่อยู่บริเวณทางภาคกลางตอนล่างเนี่ยนานนะครับ ปริมาตรน้ำ ฝนก็อาจจะเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของการน้ำรอการระบาย